สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่นาของเรานะคะที่มานาฟาร์ม วันนี้ มาชมสวนที่นานะคะ หลังจากที่ไม่ได้มาตั้งนานก็เลยวันนี้ก็เลยจะพาทุกคนมาดู สวนของเรานะคะ ด้านหลังก็จะเป็นป่าไผ่กับทุ่งนานะคะฝั่งนี้ เดี๋ยวเราจะเดินชมสวนกันนะคะ วันนี้ไม่ได้มาตั้งนานมาก สวนเรามัน โตแค่ไหนแล้วกล้วยเรามันโตหรือยังนะคะ เดี๋ยวไปติดตามชมค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ท้ายที่นาของเรานะคะ เดินมาดูต้นกล้วยที่เราปลูกไว้กับยางนา หลังจากที่เราไม่ได้มาชม สวนนะ ประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ได้นะคะ อันนี้ลุงเขาก็ตัดหญ้าให้เรียบร้อย เดินได้สะดวกสบายสวยงาม โอ้โห ต้นกล้วยสวยงาม เห็นไหมคะ ต้นกล้วยที่เราปลูก เป็นแถวเป็นแนวเลย นี่ก็จะเป็นข้าวนะคะกำลังงามเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะเดินไปดู โซนต้นกล้วยฝั่งนี้นะคะ อันนี้เป็น ต้นกล้วยที่เราเอามาปลูกชุดแรกนะคะ ตรงนี้ อันนี้จะเป็น กล้วยเล็บมือนางที่ แม่จุ๋มให้มา มันไม่ตายนะคะ เดี๋ยวมันก็มีหน่อแตกออกมา ส่วนด้านนี้จะเป็นกล้วยที่เราเอามาปลูกชุดแรกที่เราไม่ได้ ตัดครึ่งมันเลยนะคะ เราก็ปลูกเป็นต้นๆไปเลย ตัดแต่ใบออก ก็โตนะคะ แล้วก็สวยงามมากด้วย ว้ายสวย ด้านนี้ก็จะเป็นข้าวกำลัง ตั้งท้อง ยังไม่ออกรวง มีน้ำ ข้าวประมาณ3 ไร่นะคะ สวย ฝั่งนี้จะเป็นยางนา ปีหนึ่งกับอีก มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตัว ปีหนึ่งกับอีกประมาณ5 เดือน 4-5 เดือน ตรงกลางที่ทุกคนเห็นก็จะเป็นต้น มะขามป้อมนะคะ เอาไว้เป็นยา ปลูกต้นกลาง ข้างๆก็จะเป็นยางนา ระยะ ชิดนะคะ เมตรนิดๆเป็นแถวไปเลย ด้านหน้าจะเป็นป่าไผ่นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปชมป่าไผ่กัน บริเวณนี้จะเป็นอุโมงค์ไผ่นะคะ อันนี้ไผ่ซางหม่น 1 2 3 4 4ต้นนี้เป็นไผ่ซางหม่นนะคะ โตแล้ว เริ่มมีหน่อ แล้วนะคะ อันนี้ก็ไผ่ซางหม่นแต่อันนี้ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ บริเวณนี้จะเป็นอุโมงค์ไผ่ จริงๆแล้วชอบไผ่ซางหม่นนะเนี่ย เดี๋ยวมันโตขึ้นแล้วมันจะสวย ไผ่อันนี้ก็ชอบนะคะ ไผ่บงหวาน กินดิบ บริเวณนี้จะเป็นอุโมงค์ไผ่ ลุงเขาก็ตัดหญ้าเรียบร้อยแล้ว นะคะ อันนี้เป็นอุโมงค์ไผ่นะคะ อุโมงค์ไผ่ควบคู่กับ แถวด้านข้างจะเป็นยางนาทั้งหมด วันนั้นเห็น แม่เขาเอาเชื้อเห็ดมาโรย มาเทแถวแถวต้นยางนาอยู่นะคะ ปีหน้าน่าจะได้กิน เห็ด เดี๋ยวเราจะเดินไปดูท้ายที่นากัน บริเวณนี้จะเป็น ท้ายที่นานะคะ ตอนนั้นที่เอากล้วยมาปลูกเยอะๆ เห็นไหมคะ สองแถวเรียงไปเลย เพิ่งปลูกกล้วยนะคะ มันอาจจะยังไม่งามปีนี้ แต่ปีหน้ารับรองว่างามแน่นอน มดกัดค่ะ นี่ค่ะ กล้วยปีที่แล้ว <laughs> แถวนี้แถวริมๆนี่จะเป็นกล้วยปีที่แล้วนะคะ มันมีลูกออกมาแล้ว แต่ยังไม่อยากขุดมัน ปล่อยให้มันแตกกอเยอะๆก่อน นะคะ แถวด้านนอกนี้จะเป็นกล้วย1 ปี ข้างในนี้เพิ่งปลูกได้ประมาณ ถึงเดือนหรือยังนะยังไม่น่าจะยังไม่ถึงเดือนนะคะ มาดูข้าวของเรา โห ข้าวงามมากๆ น้ำก็มี นะคะนู่นข้าวงาม เราก็จะปลูกกล้วยริมๆขอบไว้แบบนี้นะคะ บำรุงดินไว้ บริเวณนี้จะเป็นด้านท้ายที่นานะคะ แล้วก็ข้าวของเรา ข้างๆนี้ก็จะปลูกกล้วยเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นอินทผลัมอยู่ริมรั้ว เดี๋ยวเดินไปดูกัน ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะไว้ ทำถนน วิ่ง นะคะ ไว้ออกกำลังกายถ้ามันโตแล้วนะ อันนี้จะเป็นยางนาที่เราปลูกไว้เป็นแถว แล้วก็มีอินทผลัม เนี่ยค่ะ ต้นเล็กๆนี่แหละ ปลูกรอบอีกทีหนึ่งนะคะ ไปถึงนู่นเลย ยางนาก็เริ่มโตแล้ว อันนี้จะเป็นที่ที่เราไว้ออกกำลังกายนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเป็น ลู่วิ่ง ตรงนี้ก็จะเป็น ต้นกล้วย ลุงมาตัดหญ้าให้เรียบร้อย มันก็เลยดู สะอาดสะอ้านน่าเดินเล่น ไผ่ของเราก็งามแล้วนะคะ ปลูกต้นกล้วยไว้ก่อน สงสารต้นไม้หน้าแล้งนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำระบบน้ำ ข้าวก็งาม อินทผลัมก็จะอยู่ ด้านข้างนี้นะคะ ไปดูอินทผลัมก่อน เนี่ยค่ะ ปลูกระยะชิดเลย อันนี้อินทผลัมนะ โอ้ต้นนี้โตแล้ว ตรงรั้วเราก็จะปลูกแก้วมังกรไว้นะคะ เห็นไหม ต้นแก้วมังกร อันนี้ต้นอินทผลัม ยาวไปเลยเห็นไหมคะ อินทผลัมยาวไปเลย กับยางนา แล้วก็ไผ่ แล้วก็ต้นกล้วย แล้วก็ มันเบอรี่ หรือว่าต้นหม่อนนะคะ ไผ่ต้นนี้โตละ ฝั่งนี้เพิ่งปลูกกล้วยนะคะ มันอาจจะยังไม่ งามเท่าไหร่ เพราะว่าเพิ่งปลูกไปประมาณ 2-3 อาทิตย์ที่แล้ว แต่ข้าวงามค่ะ เห็นไหมคะ ข้าวงามมากๆ บริเวณนี้ก็จะเป็นทางเข้าที่นาของเรานะคะ ซึ่งลุงก็มาตัดหญ้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บรรยากาศยามเย็น เกือบๆประมาณ 5:30 นะคะ ตอนนี้ ข้าวก็งามต้นไม้ก็โตนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เดินดูที่นาของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พอหอมปากหอมคอ <laughs> พอได้เดินดูต้นไม้ใบหญ้าแล้วก็ข้าวที่เราปลูกไว้นะคะ ความสุขเล็กๆน้อยๆของคนทำงานแล้วก็ทำเกษตรไปด้วย ก็พอได้ชมพอได้ผ่อนคลายแบบนี้แหละ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กับช่องมานาฟาร์ม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย